สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณโกโดโทคิโอะนะครับมาพูดคุยกัน เขาบอกว่าให้เลิกใช้ชีวิตในสังคมที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งคนที่เลิกไม่ได้เนี่ยนะครับหลุดพ้นจากความกดดัน การผูกมัด หรือว่าสายตาของผู้อื่นไม่ได้นะครับส่วนคนที่เลิกได้เนี่ยได้ใช้ชีวิตท่ามกลางกลุ่มคนที่เราต้องการนั่นเองครับ ซึ่งการที่กลุ่มคนซึ่งเข้ากันได้ดีเนี่ยมารวมตัวกันโดยบังเอิญนะครับ และทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ท่ามกลางคนที่เห็นคุณค่าของเราครับ ถือเป็นการจับกลุ่มเพื่อนในแบบที่ทุกคนปรารถนานะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีโอกาสน้อยมากนะครับที่คนในสังคมที่บังเอิญเจอกันหรือว่ารวมตัวกันเนี่ยจะกลายเป็นกลุ่มเพื่อนซึ่งมีนิสัยแล้วก็ความคิดที่เข้ากันได้ดีครับ ซึ่งเพื่อนในที่ทำงานเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่มารวมตัวกันเพื่อสร้างผลกำไรให้บริษัทนะครับ ซึ่งคนที่เลือกหัวหน้าหรือว่าแผนกบุคคลไม่ใช่เราครับ ซึ่งสังคมที่เราไม่ได้เลือกเองเช่นนี้นะครับถือเป็นสังคมที่ถูกสร้างขึ้นครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับได้รู้จักทั้งเพื่อนใหม่ที่ดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะครับและปัญหาของกลุ่มคนที่มารวมกันโดยบังเอิญเนี่ยก็คือจะเกิดการจับตาดูครับแล้วก็ผูกมัดกัน เราเนี่ยนะครับอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่ากฎเงียบครับ ซึ่งหากมีใครทำผิดกฎเล็กน้อยเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกลงโทษหรือว่าขับไล่ออกจากกลุ่มได้นะครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในสังคมทุกวัยนะครับทุกกลุ่มคนหรือว่าทุกองค์กรด้วยนะครับซึ่งปัญหาต่างๆที่เกิดในองค์กรเนี่ยก็มักเป็นเพราะบรรยากาศทำให้เราเนี่ยต่อต้านไม่ได้ครับและต้องยอมรับว่ากฎเงียบนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินั่นเองครับต่อมานะครับเขาให้กำหนดคนที่เราควรตัดออกจากชีวิตครับซึ่งสิ่งสำคัญมากอย่างหนึ่งนะครับในการเลือกคบคนก็คือคนคนนั้นเนี่ยต้องใช้ชีวิตแบบเดียวกับเราครับเพราะถ้าเลือกคบคนผิดเนี่ยชีวิตเราเนี่ยก็อาจจะลำบากได้นะครับและคนเราเนี่ยมีหลายประเภทนะครับแต่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นคนดีและนำความสุขความเจริญมาให้เราไปซะหมดนะครับอาจจะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับที่เอื้อประโยชน์ต่อความสำเร็จของคุณแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอิจฉาแล้วก็ขัดแข้งขัดขาคุณมากกว่านะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีคนที่ชอบโกหกหลอกลวงไม่รักษาสัญญาและทำแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับการปฏิบัติตัวอย่างมีมิตรไมตรีต่อคนเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยล้ามากขึ้นนะครับและใช้ชีวิตที่มีเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะครับไปอย่างไร้ค่ามากๆครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับหากบังเอิญเจอคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขหรือว่ารู้สึกว่าไม่อยากคบกับคนแบบนี้เลยเนี่ยก็ควรสร้างระยะห่างหรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะเจอกันนะครับต่อมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเขาแนะนำว่ากล้าย้ายไปยังสถานที่ที่เหมาะสมกับเราครับคุณโกโดโทคิโอะนะครับเขาบอกว่าสมัยเป็นเด็กเนี่ยคงไม่มีใครบ่นว่าอยากย้ายบ้านไปที่อยู่อื่นนะครับเพราะว่ายังเลือกรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเราไม่ได้นะครับแต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราเลือกที่จะอยู่หรือว่าเปลี่ยนงานให้เหมาะกับตัวเองได้ครับนี่คืออภิสิทธิ์ของผู้ใหญ่ที่ต้องรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับหากเราไม่พอใจกับผู้คนที่คบหาครับหรือว่าสถานที่ที่อยู่เนี่ยก็หาใหม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหากมัวแต่กลัวว่าถ้าเปลี่ยนงานเนี่ยจะได้เงินเดือนน้อยลงถ้าย้ายบ้านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือถ้าจะออกจากกลุ่มเพื่อนนะครับแล้วจะถูกกลั่นแกล้งเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยกำลังเลี่ยงการตัดสินใจครับและคิดเอาเองว่าแม้ไม่พอใจอยู่บ้างแต่อยู่แบบนี้เนี่ยก็อาจจะสบายใจกว่านะครับเขายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าวันหนึ่งนะครับเรารู้สึกอึดอัดกับสังคมที่อยู่ในตอนนี้ล่ะถ้าวันหนึ่งนะครับเราไม่รู้ว่าจะทนเสแสร้งไปอีกนานแค่ไหนนะครับและเมื่อถึงเวลานั้นนะครับเราเนี่ยจำเป็นต้องทิ้งสภาพแวดล้อมปัจจุบันครับแล้วก็ก้าวไปสู่สถานที่แห่งใหม่นั่นเองครับและนี่ก็เป็นบทความของคุณโกโดโทคิโอะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ